สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราจะไปทำการตรวจเช็ครถก่อนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลอื่นๆที่เราจำเป็นจะต้องทำการเดินทางข้ามจังหวัดหรือว่าเดินทางไกลนั่นเองนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราให้ความสำคัญในขั้นตอนของการตรวจเช็ครถนะครับก่อนที่เราจะเดินทางไกลเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและก็เพื่อนร่วมถนนนะครับเพราะว่าวันหยุดเทศกาลจะไม่มีอู่ซ่อมหรือว่าร้านซ่อมเราควรที่จะทำการตรวจเช็ครถก่อนเดินทางนั่นเองนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เรามุ่งประเด็นไปนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยของระบบเบรกนั่นเองนะครับรถที่จะใช้งานเดินทางข้ามจังหวัดนะครับอย่างน้อยเราก็ควรที่จะทำการตรวจเช็ค อาการรั่วซึมของระบบเบรกมีเบรกจมเบรกต่ำไหมนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับทุกท่านโดยเฉพาะเรื่องของสายคลัตช์นะครับถ้าเป็นรถที่ใช้คลัตช์สายนะครับก็ควรที่จะเปลี่ยนสายคลัตช์ก่อนเดินทางนะครับถ้าเป็นคลัตช์น้ำมันแบบนี้ก็ควรที่จะตรวจเช็คระดับน้ำมันนะครับถ้าหากว่าระดับน้ำมันมันพร่องลงไปนั่นก็คือปั๊มคลัตช์บนหรือล่างอาจจะมีอาการรั่วซึมนะครับถ้าหากว่าปั๊มบนให้เราส่องเข้าไปใต้พวงมาลัยนะครับก็จะเห็นปั๊มคลัตช์อยู่ในลักษณะเหมือนภาพเล็กนะส่วนภาพใหญ่ตอนนี้เป็นปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับทุกท่านก็ถ้ามีอาการเปียกชื้นรั่วซึมคลัตช์จมคลัตช์ต่ำก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็ทำการซ่อมนะครับที่สำคัญก็ต้องทำการล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ด้วยนะครับทีนี้เรามาสังเกตดูกันนะครับว่า เบรกแตกนะครับเราจะสังเกตได้อย่างไรคำว่าเบรกแตกมันเกิดขึ้นได้จากหลายอย่างนะครับอันดับแรกให้เราส่องลงใต้ท้องรถก่อนนะครับส่องไปด้านในของล้อรถทั้ง4ล้อเลยนะครับ ถ้าหากว่าล้อรถด้านในนะครับมีอาการเปียกชื้นนะครับนั่นหมายความว่าน้ำมันเบรกของเรามันรั่วหรือว่าเบรกแตกนั่นเองนะครับทุกท่านในกรณีแบบนี้น้ำมันเบรกจะลดลงนะครับน้ำมันเบรกหายนั่นเองนะครับทุกท่าน นี่ก็อยากให้พี่น้อง FC ส่องดูมันต้องแห้งแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าหรือว่าล้อหลังนะครับเราก็ควรที่จะสอดส่องดูแลกันสักนิดนึงถ้าเปียกๆชื้นๆให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่าเบรกแตกเบรกรั่วเบรกซึมนะครับทุกท่านนะก็อย่างที่บอกไว้นะครับก่อนเดินทางก็ควรที่จะเช็คระบบเบรกแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยนะครับทุกท่านน้ำมันเบรกควรที่จะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ1ปีน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ของเหลวทุกอย่างแหละนะครับ1ปีควรที่จะเปลี่ยนถ่ายออกนะครับและที่สำคัญรถกระบะนะครับจะมีหลายๆรุ่นที่จะมีปั๊มอีกตัวหนึ่งนะครับห้อยติดอยู่กับแซสซีหรือว่าใต้กระบะนะครับให้สังเกตดูด้วยเขาเรียกว่า LSPV หรือว่า Safety Brake นะถ้า Safety Brake รั่วนะครับเบรกหลังจะไม่ทำงานจะทำงานเฉพาะเบรกหน้าเบรกแข็งทื่อได้เหมือนกันนะครับทุกท่านอันนี้ฝากไปทำการตรวจเช็คด้วยนะครับเพราะว่ารถกระบะจะมี safety brake หรือว่า load ซิ่งนะครับใช้เป็นตัวสั่งระบบเบรกนะครับให้เบรกหน้าทำงานเยอะขึ้นในกรณีบรรทุกหนักนะครับและที่สำคัญนะครับเบรกมือเราก็ต้องทำการตรวจเช็คด้วยนะครับเบรกมืออย่างน้อยต้องมี ระยะฟรีอยู่แค่ประมาณ5แก๊กนะครับ 5-8 แก๊กแค่นั้นเองนะครับสำหรับเบรกมือด้านข้างแต่ถ้าเบรกมือที่อยู่ข้างพวงมาลัยก็ไม่ควรจะเกิน 12-13 แก๊กนะครับรถต้องหยุดแล้วนะครับมันต้องตึงมือแล้วนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ให้เราทำการตรวจเช็คด้วยก็แล้วกันถ้าหากว่าเบรกที่ล้อแตกอย่างน้อยก็มีเบรกมือนะครับดึงเบรกมือแล้วประคองเข้าข้างทางก็ยังพอได้นะ ต่อมานะครับเรื่อง ช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างคันชักคันส่งถ้าหากว่าพวงมาลัยของเรานะครับขับแล้วมีอาการส่ายเลื้อยเป็นงูนะครับอันนี้ก็นำไปตั้งศูนย์ได้เลยนะครับหรือว่าพวงมาลัยมีระยะฟรีมากนะครับมีระยะฟรีมากๆก็นะครับน่าจะเกิดมาจากเรื่องของชุดลูกหมากหลวมนะครับวันนี้นะครับต้องให้ช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับทำการตรวจเช็คตรวจสอบแล้วก็ทำการอัดจระบีด้วยนะครับถ้าหากว่ารถคันไหนนะครับ มีหัวอัดจระบีเราก็ต้องอัดเข้าไปด้วยนะครับทั้งลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างคันชักคันส่งกล้องยานะครับขาไก่รวมไปจนถึงนะครับถ้าได้อัดจระบีแล้วก็เรื่องของเพลากลางด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านก็ควรที่จะทำการอัดจระบีหล่อลื่นนะครับทำการเช็คศูนย์รถก่อนเดินทางด้วยจะดีนะครับทุกท่านนะอันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับทุกท่านทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราให้ความสำคัญนะครับบางคันนะครับไม่เคยถอดยางอะไหล่ลงมาเลยนะครับเวลาที่เราใช้งานจริงๆนะครับยางอะไหล่ถอดไม่ลงละเอาละสิงานนี้งานงอกเลยนะครับทุกท่านนะเมื่อรถยางแตกยางรั่วกลางทางนะครับจะถอดยางอะไหล่ลงมาใช้ก็ถอดไม่ได้นะครับทุกท่านเพราะว่าไม่เคยคลายเกลียวสักทีบางคันถอดลงมาได้แต่ยางไม่มีลมนะครับทุกท่านอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับควรที่จะเอาลงมาทำการตรวจเช็คนะครับก่อนที่เราจะเดินทางนะครับเติมลมไว้ก่อนจะดีที่สุดเลยนะครับทุกท่านนะนี่นะครับอันนี้เป็นยางอะไหล่นะครับถ้าของรถกระบะก็จะ อยู่ภายใต้ กระบะช่วงท้ายนะครับถ้าเป็นรถเก๋งก็อยู่ช่วงท้ายเหมือนกันแต่ว่าต้องเปิดฝากระโปรงด้านท้ายขึ้นนะครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องยางทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ ในกรณีที่ก่อนที่เราจะเดินทางไกลเราต้องดูก่อนนะครับว่ารถของเรามีอาการกินยางผิดปกติไหมเพราะว่ารถบางคันนะครับ ยางนะครับแก้มใดแก้มหนึ่งสึกจนถึง เส้นไนล่อนแล้วก็ยังฝืนใช้งานอยู่โอกาสที่จะแตกระเบิดมันมีนะครับทุกท่านในกรณีแบบนี้นะครับเห็นไหมยางเส้นนี้จะมีอาการกินแก้มนอกนะครับมากกว่าแก้มในนิดนึงกรณีแบบนี้นะครับก็ให้ส่งไปทำการตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่เลยนะครับทุกท่านนะ และที่สำคัญนะครับดอกยางของเราก็ควรที่จะหนามากกว่านะครับ 0.5 มิลลิเมตรก็จะเป็นดีนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่ายางมันบางนะครับเวลาเราไปเจอฝนเจออะไรแบบนี้มันไม่มีร่องให้น้ำมันวิ่งหนีนะครับเวลาที่รถกดลงไปพื้นถนนร่องดอกยางพวกนี้จะเป็นร่องเป็นช่องทางให้น้ำวิ่งออกจากหน้ายางนั่นเองนะครับทุกท่านถ้าหากว่าร่องตื้นมันก็ระบายน้ำรีดน้ำไม่ดีนั่นเองนะครับทุกท่านนะ รวมไปจนถึงเรื่องของนะครับความนิ่มของยางนะครับถ้าหากว่ายางรถคันไหนดอกเยอะแต่เอาเล็บจิกแล้วจิกไม่ลงนะครับเอาเล็บจิกแล้วไม่เป็นรอยนะครับอันนี้เราเรียกว่ายางแข็งกระด้างก็ยางหมดสภาพนั่นแหละนะครับถ้าหากว่าเราจะเดินทางไกลก็ควรที่จะตรวจเช็คสักนิดนึงเอาเล็บจิกดูก่อนนะครับว่ามันนิ่มไหมถ้าเราจิกดูแล้วมันนิ่มเราก็เดินทางได้แต่ถ้าจิกแล้วแข็งจิกแล้วไม่ลงอันนี้เวลาเจอทางชื้นๆเจอหมอกเจอฝนมีโอกาสที่จะลื่นรถมีอาการลื่นไถลได้นะครับรวมไปจนถึงนี่เลยนะครับเรื่องของการตรวจเช็คน็อตล้อนะครับ ก็คงเคยเห็นข่าวกันอยู่บ่อยๆเด้อนะครับว่า ล้อวิ่งออกก่อนรถนะครับก็เห็นกันอยู่นะครับวันนี้ก็ควรที่จะทำการตรวจเช็คด้วยนะครับสำหรับน็อตล้อนะครับแล้วก็ชุดบล็อกขันล้อนะครับล้อของท่านเป็นล้อแบบไหนน็อตแบบไหนท่านก็ต้องเตรียมชุดบล็อกให้ตรงกับหัวน็อตของท่านด้วยนะครับรวมไปจนถึงขั้นตอนของการเติมลมยางนะครับรถเก๋งยางหน้าจะเติมเยอะกว่ายางหลังนะครับรถกระบะยางหลังจะเติมเยอะกว่ายางหน้านะครับแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ประมาณ 30 ถึง 35 นะล้อหน้านะครับล้อหลังก็อยู่ถ้าเป็นกระบะก็อยู่ 40 ขึ้นไปนะครับทุกท่านนะถ้าเป็นเก๋งล้อหลังนี่ก็จะเติมน้อยนิดนึงนะครับทุกท่านนะก็จะประมาณนี้นะครับก็ควรที่จะทำการเติมลมยางให้สูงกว่าค่ามาตรฐานประมาณ 5 ปอนด์นะครับก่อนที่เราจะเดินทางไกลเพื่อป้องกันยางร้อนและป้องกันยางขยายตัวนั่นเองนะครับพี่น้อง FC เอาละ EP นี้จะไว้เพียงเท่านี้พบกัน EP ที่ 2 ครับ